สวัสดีครับ พบกับช่องของผม sixpack comeback วันนี้ผมจะมาในคอนเทนต์เรื่องอยากมีกล้ามต้องรู้เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะสำหรับคนที่จะต้องการสร้างกล้ามเนื้อเล่น weight bodyweight หรือว่าเล่นอะไรก็ตามที่อยากพัฒนารูปร่างพัฒนากล้ามเนื้อ การที่เราจะพัฒนากล้ามเนื้อได้เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ก่อนครับว่าร่างกายเราต้องการโปรตีนวันละเท่าไหร่ และต้องรู้ด้วยว่าเราต้องกินอาหารอะไรเท่าไหร่ในแต่ละวันเพื่อที่จะได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเพียงพอในการสร้าง muscle สร้างมัดกล้ามเนื้อขึ้นมานั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ เอาไปทำตามได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ซึ่งเป็นวิธีที่ผมทำแล้วเห็นผลจริง การเล่นกล้ามเล่นให้มันมีความสุข ตั้งใจทำในทุกๆวันทำโดยที่แบบไม่ต้องคิดมาก แต่ให้รู้หลักการโดยรวมคร่าวๆว่าทำประมาณนี้ประมาณนี้และทำตามมันจะเห็นผลได้ง่ายแล้วก็ชัดเจน แล้วก็สนุกไปกับมันมากกว่า อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดถูกใจช่องแล้วก็
A few moments later.
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ น้ำหนักตัวก่อน ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ ก็คือให้ชั่งตอนเช้าของวันที่ตื่นนอนขึ้นมา หรือว่าตื่นนอนมาแล้วเข้าไปฉี่ก่อน หรือว่าไปอื้อก่อน แล้วก็มาชั่งเพื่อที่ได้รู้ว่าน้ำหนักตัวจริงๆของเราแล้วเนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลังจากเราตื่นนอนเนี่ยร่างกายเราไม่ได้ดื่มน้ำอะไรมาหลายชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเป็นน้ำหนักตัวที่มันเพรียวที่สุด แล้วก็เรียวที่สุดละ
What the fuck?
พอเพื่อนๆรู้น้ำหนักตัวแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะได้คำนวณค่าสารอาหารที่จะได้รับได้ถูกนะครับ การคำนวณก็ง่ายมากๆเลย ผมจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองนะ ตัวผมเองเนี่ยผมหนักประมาณ 71 ถึง 70 กิโลประมาณเนี้ยผมตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 70 แล้วกัน ผมหนัก 70 กิโลให้เอา 70 กิโลไปคูณกับ 2 จะได้เท่ากับปริมาณโปรตีนที่เราต้องกินในแต่ละวันหน่วยเป็นกรัมนะครับ อย่างผม 70 คูณ 2 ก็เท่ากับ 140 นั่นก็คือผมต้องการโปรตีนในแต่ละวันนั่นก็คือ 140 กรัมนั่นเอง แล้วทีนี้พอเรารู้ค่าโปรตีนที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ 140 กรัม และคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วเราต้องกิน อกไก่กินไข่กินเนื้อสัตว์กินอะไรเท่าไหร่ที่จะได้ค่า พลังงานเท่ากับ 140 เราต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนครับว่าโปรตีนเนี่ยมันอยู่ในเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นนม อกไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อวัว เนื้อควาย อยู่ในพวกนี้หมดเลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นโปรตีนทั้งนั้น ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ นั่นก็คือเป็นอกไก่นะครับ เพราะว่าอกไก่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันมีไขมันน้อย ผมจะเล่าคร่าวๆนั่นก็คือ ถ้าเป็นเนื้อวัวเนี่ยโปรตีนสูงก็จริง แต่ว่าไขมันก็สูงตามเช่นกัน เนื้อหมูก็คล้ายๆกันนะครับ โปรตีนจะสูงกว่าไก่ แต่ว่าไขมันเนี่ยก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆที่สุดก็คืออกไก่นั่นเอง อกไก่เนี่ย มีค่าโปรตีนที่สูงแล้วก็ไขมันต่ำ ซึ่งอกไก่ใน 100 กรัมเนี่ยมันจะมีค่าโปรตีนอยู่ทั้งหมด 24 กรัม ในการคิดคำนวณนะครับ ก็คิดง่ายๆเลยนั่นก็คือ เอาค่าโปรตีนที่ผมได้จากเมื่อกี้ก็คือ 140 คือค่าโปรตีนที่ผมต้องกินในแต่ละวัน มาหารด้วย 24 กรัม 24 กรัมตรงนี้ได้มาจากค่าโปรตีนต่อ 100 กรัมของอกไก่ ผมจะได้ค่าเฉลี่ยประมาณ 5.8 กรัมนะครับ 5.8 กรัมเนี่ยเราเอาไปคูณกับ100อีก 1 รอบ ผมก็จะต้องกินโปรตีนในแต่ละวันเนี่ยประมาณ 580 กรัมต่อวัน นั่นก็คือน้ำหนักเนื้อของอกไก่นั่นเอง ผมต้องกินอกไก่ประมาณครึ่งโล เกือบ 600 กรัมนั่นเอง นี่คือผมต้องกินใน 1 วันนะครับ ถ้าผมกินได้กล้ามเนื้อผมก็จะพัฒนาไปได้เร็วขึ้น ร่างกายก็จะเอาโปรตีนตรงนี้ไปสร้างกล้ามเนื้อได้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการนั่นเอง และก็ไม่เหลือเก็บเป็นในรูปไขมันต่อไปนะครับผมนี่คือเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายที่สุดและเพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้ที่บ้านได้เลย ก็เพื่อนๆน้ำหนักตัวเท่าไหร่เอาไปคูณกับ 2 พอได้ค่าน้ำหนักที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็ให้เอามาคูณกับใช่ไหมว่าเอ้ยไม่ใช่ดิให้เอามาคูณเอ้ยให้เอา ขอโทษครับให้เอามาหารกับ 24 นะครับ เราก็จะได้ค่าที่เราต้องการแล้วเอาไปคูณกับ100อีกหนึ่งรอบก็จะได้เป็น ปริมาณน้ำหนักอกไก่ที่เราต้องกินในแต่ละวันนั่นเอง ก็ไปซื้ออกไก่ก็บอกอย่างผมเนี่ยก็บอกว่าพี่ครับอกไก่1โล ผมก็จะซอยย่อยกิน 2 วันอะไรแบบนี้ มันก็จะง่ายใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้อกไก่แล้วก็จะมี ไข่ไก่ที่ผมแนะนำซึ่งมันเป็นอะไรที่กินง่ายก็คือแค่ต้มก็กินได้แล้ว แต่ให้คว้านไข่แดงออกนะครับ ไข่แดงผมแนะนำให้กินเต็มฟองก็คือมีทั้งไข่แดงไข่ขาวในวันหนึ่งไม่เกิน 2 ฟองก็พอละมันกำลังดี ถ้ากินมากกว่านี้คอเลสเตอรอลในเลือดมันสูงก็ตัดไปให้กินแต่ไข่ขาวเอาจบไปแล้วนะครับกับคลิปวันนี้เพื่อนๆสามารถไปทำตามที่บ้านได้แบบง่ายดายมากๆ และผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆกินถึงเล่นถึงเนี่ยยังไงกล้ามเนื้อก็พัฒนาไปอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
A few moments later.
สวัสดีครับ